หุ้นกับ Bitcoin เหมือนกันไหม ลงทุนตลาดไหนดีกว่ากัน คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับก็อยู่กับผมคริปโตนัทช่องที่จะมาแบ่งปันความรู้นะครับเกี่ยวกับการลงทุนการเทรดการทำกำไรในตลาด crypto นั่นเอง วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้หลายๆคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วก็เป็นมือเก่าที่ถามเข้ามาทาง inbox เนี่ยเป็นจำนวนมากว่าตลาดหุ้นเหมือนกับ Bitcoin ไหมซื้อ Bitcoin เหมือนกับซื้อหุ้นหรือไม่นะครับมันเหมือนกันอย่างไรมันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับแล้วถ้าเราจะลงทุนเนี่ยเราเป็นมือใหม่เนี่ยเราจะลงทุนในตลาดไหนดีนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับให้ทุกคนได้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ basic พื้นฐานด้วย หก ปัจจัยต่อไปนี้นะครับก่อนที่คุณจะตัดสินใจไปลงทุนในตลาดหุ้นหรือ crypto หรือซื้อ Bitcoin ก็ตามนะครับให้นึกถึงปัจจัยทั้ง หก ปัจจัยที่ผมกำลังจะอธิบายต่อไปนี้ครับเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าคุณได้รู้ หก ปัจจัยนี้นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยลงทุนได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็มีกำไรเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก่อนที่ผมจะไปพูดถึง หก ปัจจัยนะครับคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยก็คือเรื่องของซื้อ Bitcoin เนี่ยนะครับดีกว่าไปซื้อหุ้นไหมอ่าเดี๋ยวจะมาพูดถึงประเด็นนี้ก่อนเลยนะครับหลายคนมักจะถามว่าเฮ้ยจะไปซื้อ Bitcoin จะไปซื้อหุ้นเนี่ยนะครับขั้นตอนแรกก่อนที่คุณจะไปซื้อทั้งหุ้นหรือ Bitcoin ได้เนี่ยคุณจะต้องมีบัญชีก่อนนะครับและปัจจัยที่หนึ่งนะผมจะมาเปรียบเทียบว่าระหว่าง Bitcoin กับ หุ้นเนี่ยอันไหนมันเปิดบัญชีเทรด ได้ง่ายกว่ากันหรือเปิดบัญชีได้ง่ายกว่ากันนะครับเอาประเด็นหุ้นก่อนเลยนะครับถ้าคุณจะเทรดหุ้นนะครับวันนี้นะเวลาที่คุณจะเทรดหุ้นคุณต้องไปเปิดพอร์ตถูกไหมแล้วการที่คุณจะไปเปิดพอร์ตได้เนี่ยคุณต้องเดินทางไปที่ธนาคารอ่าสมมติเดินทางไปที่ธนาคารกรุงเทพครับไปเปิดพอร์ตหุ้นเลยของบัวหลวงพนักงานนะครับก็จะเอาเอกสารปึ้งประมาณนี้ นะฮะออกมาให้คุณนะครับแล้วคุณก็นั่งเซ็นอยู่ประมาณครึ่งวัน นะครับแล้วก็สอบถามพูดคุยอยู่ประมาณครึ่งวัน นะถ้าคิวเยอะนะครับคุณก็เซ็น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 หลังจากนั้นนะครับคุณยังไม่สามารถเปิดบัญชีเทรดได้นะครับในกรณีที่คุณจะเปิดบัญชีพอร์ตหุ้นนะเอากรณีหุ้นก่อนนะก่อนจะไป crypto นะครับปัจจัยแรกคือเรื่องของบัญชีนะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพนักงานให้คุณเซ็นเสร็จนะครับคุณกลับบ้านมา คุณยังไม่สามารถที่จะเทรดได้หรือซื้อขายได้นะครับคุณต้องรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยโทรมานะครับสอบถามข้อมูลคุณก่อน ประมาณเจ็ดวันฮะ อ่าหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์หลังจากที่คุณเซ็นเอกสารปึ้งเท่านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้กรณีเปิดพอร์ตหุ้นพอพนักงานโทรมาปุ๊บนะครับเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสอบถามคุณว่าเฮ้ยคุณคุณเอคุณทำอาชีพอะไรนะครับตอนนี้มีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่แล้วเปิดพอร์ตหุ้นไปทำอะไรนะครับหลังจากนั้นถึงจะอนุมัติให้คุณได้ผ่านหรือไม่ผ่านถ้าโทรมาแล้วติดต่อคุณเข้ามาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วคุณไม่รับ พอร์ตคุณก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นแรกนะครับในกรณีที่คุณจะตัดสินใจเปิดพอร์ตหุ้นนะครับคุณต้องเจอประการด่านนี้เป็นอันดับแรกครับ นะฮะไปเซ็นเอกสารแล้วต้องรออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับถึงจะสามารถเปิดพอร์ตซื้อขายได้ อ่าหลังจากนั้นคุณจะฝากเงินเข้าไปเพื่อซื้อขายก็แล้วแต่คุณเลยนะครับนั่นคือกรณีของการเปิดบัญชีในส่วนของหุ้นต่อมาในการเปิดบัญชีของ Bitcoin ล่ะหรือซื้อ crypto ล่ะหรือจะเทรดสกุลเงินดิจิตอลจะทำยังไงมันต้องเดินทางไปธนาคารไหมนะครับไม่ต้องฮะถ้าคุณจะเปิดบัญชีเทรด crypto นะครับสิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือหนึ่งนะครับเรื่องของบัตรประชาชนนะให้คุณถ่ายรูปบัตรประชาชนหน้าหลังครับ นี่คือข้อมูลนะไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับถ่ายรูปบัตรประชาชนหน้าหลังครับสองนะครับถ่ายรูปสมุดบัญชีธนาคารครับเพียงเท่านี้ฮะคุณก็จะสามารถเปิดบัญชีเทรดในตลาด crypto หรือไปซื้อขาย Bitcoin ได้แล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับข้อมูลเนี่ยอาจจะต้องเซ็นเอกสารนะครับลายเซ็นในกระดาษแล้วก็แนบกับบัตรประชาชนแล้วก็ถ่ายรูป นะฮะคือทุกอย่างสามารถเปิดบัญชีได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารอ่านะครับมันจะแตกต่างจากหุ้นที่คุณจะต้องเดินทางไปธนาคาร ไปเซ็นเอกสารอีกปึ้งหนึ่งแล้วรออีก เจ็ดถึงสอง สัปดาห์ถึงจะเปิดบัญชีซื้อขายได้แต่ตลาด crypto ฮะวันเดียวก็รู้เรื่องแล้วสมัยนี้นะครับบาง Exchange เนี่ยหรือบางเว็บเทรดเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับสามชั่วโมงก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนตรวจสอบข้อมูลแล้วก็สามารถฝากเงินเข้าไปซื้อขายได้เลย นะครับนี่คือความแตกต่างนะครับในส่วนแรกหรือประเด็นแรกนะครับที่หลายคนถามว่าเฮ้ยจะเทรดหุ้นจะซื้อหุ้นหรือว่าจะซื้อขาย Bitcoin เนี่ยมันเหมือนกันไหมความแตกต่างมันมีหลายส่วนนะและปัจจัยแรกที่มีความแตกต่างและเหลื่อมล้ำกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของการเปิดบัญชีฮะหรือการเปิดพอร์ตนั่นเองถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบความรวดเร็วนะครับไม่ชอบรอคอยไม่ชอบอะไรที่เอื่อยเฉยช้า นะครับ crypto ตอบโจทย์นะแต่ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ชอบอะไรที่รอคอยชอบชอบเดินทางนะครับชอบติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ผมแนะนำเป็นฝั่งหุ้นครับ นะครับนี่คือประเด็นแรกต่อมาในปัจจัยที่สองครับที่หลายคนถามก็มาเฮ้ยอยากจะเทรดหุ้นอยากจะลงทุน Bitcoin นะครับต้องรู้อะไรข้อนี้สำคัญมากๆนะครับนั่นคือเรื่องของความเสี่ยงครับบางคนถามผมว่าเฮ้ยไปลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงกว่าซื้อขาย Bitcoin ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของความเสี่ยงให้ฟังผมจะพูดถึงความเสี่ยงแบบนี้ครับในตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งหุ้นพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีหุ้นปั่นหุ้นกระแสถูกไหมวิเคราะห์ได้ทั้ง Fundamental แล้วก็ Technical นะครับในตลาด crypto ก็เหมือนกันครับหรือคุณจะเข้ามาเทรด Bitcoin เนี่ยมันก็จะมีทั้งเหรียญที่เป็นเหรียญดีเป็นเหรียญไม่ดีเป็นเหรียญหลอกลวงเป็นเหรียญปั่นเป็นเหรียญกระแสมันก็มีเหมือนกันนะครับถ้าในมุมของผมนะครับถามว่าเฮ้ยสองตลาดนี้ความเสี่ยงอยู่ระดับไหนนะครับผมบอกว่ามีความเสี่ยงเท่ากันครับบางคนบอกเฮ้ยมาลงทุนใน Bitcoin มันเสี่ยงสูงกว่านะครับมาลงทุนในหุ้นเสี่ยงสูงกว่าผมบอกได้เลยว่าสองตลาดนี้มีความเสี่ยงเท่ากัน ขึ้นชื่อว่าการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงพอๆกันครับแต่ถ้าวัดกันในปัจจัยอื่นนะครับจะมีความเหลื่อมล้ำกันอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะทีละปัจจัยนะครับนั่นหมายความว่าความเสี่ยงนะครับไม่ว่าคุณจะลงทุนในหุ้นเทรด Forex หรือเทรด crypto หรือ Bitcoin เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับการที่คุณจะจำกัดความเสี่ยงได้คุณต้องมีความรู้ครับมีความเข้าใจครับมีความรู้พื้นฐานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับคุณถึงจะสามารถอยู่รอดนะครับไม่ว่าจะตลาดหุ้นหรือว่าตลาด crypto ก็ตามเพราะฉะนั้นในปัจจัยที่สองนะครับที่หลายคนถามว่าเฮ้ยตลาดหุ้นกับตลาด crypto หรือ Bitcoin เนี่ยอะไรเสี่ยงกว่ากัน ผมบอกได้เลยว่าเสี่ยงเท่ากันพอกันนะ บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยตลาด crypto เนี่ย Bitcoin เนี่ยมันเสี่ยงกว่า ผันผวนกว่า อันนั้นน่ะคือในมุมของการเทรด บางคนก็บอกว่าเฮ้ยในมุมของการเทรดเนี่ยตลาดไหนเสี่ยงกว่ากัน ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณไปเทรดหุ้นแล้วคุณไม่มีความรู้คุณไปเทรดเหรียญปั่นเหรียญกระแส มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เสี่ยงพอกับตลาด crypto ครับ แล้วถามว่าเฮ้ยถ้าไปเทรด Bitcoin เนี่ยเสี่ยงไหมเสี่ยงครับถ้าคุณไม่รู้ฮะความเสี่ยงอยู่ที่ว่าคุณใช้เลเวลเลจสูงไหมใช้เป็นไหมนะครับนี่คือปัจจัยหลักๆนะครับที่คุณจะต้องพิจารณานะครับเรื่องของความเสี่ยงเพราะฉะนั้นถามว่าสองตลาดนี้ตลาดไหนเสี่ยงกว่ากันนะครับผมบอกว่ามีความเสี่ยงพอๆกันนะครับขึ้นอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนด้วยเนาะบางคนก็บอก Bitcoin เสี่ยงกว่าบางคนก็บอกหุ้นเสี่ยงกว่านะครับเดี๋ยวไปดูปัจจัยข้อที่สามต่อนะครับเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าอ๋อมันมีความหมายแล้วก็ความชัดเจนยังไงนะครับปัจจัยในข้อที่สามก็คือเรื่องของผลตอบแทนครับหลายคนก็จะมาวัดกันว่าเฮ้ยบางคนก็มาถามผมว่าลงทุนในหุ้นเนี่ยได้ผลตอบแทนดีกว่าไหมคุ้มไหมนะครับลงทุนใน Bitcoin ดีกว่าหรือเปล่ายังไงมันเหมือนกันไหมซื้อขายเหมือนกันไหมผมต้องบอกว่าการที่คุณจะซื้อขายหุ้นเนี่ยคุณต้องซื้อผ่านโบรกเกอร์ถูกไหม นะครับ แต่การที่คุณจะซื้อขาย Bitcoin คุณต้องซื้อผ่าน Exchange นะครับมันก็จะมีประเด็นเรื่องของคำถามว่าเฮ้ยโบรกเกอร์กับ Exchange เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมจะอธิบายสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับเจาะประเด็นเรื่องนี้ให้ให้ทุกคนได้เข้าใจว่าโบรกเกอร์กับ Exchange เนี่ยมันต่างกันยังไงแต่ผมจะขอสรุปสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือการซื้อขายผ่าน Exchange เนี่ยคุณสามารถซื้อขายด้วยตัวเองนะครับแต่การซื้อขายผ่านโบรกเกอร์คุณต้องไปฝากโบรกเกอร์หรือตัวกลางเพื่อซื้อหุ้นนั้นๆให้คุณนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าผลตอบแทนตลาดหุ้นกับตลาด crypto เนี่ยใครให้ผลตอบแทนสูงกว่ากันในมุมของผมนะครับและผมก็เชื่อว่าหลายคนก็มองในมุมเดียวกันก็คือตลาด crypto จะสามารถให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าฮะเพราะมันมีความผันผวนที่สูงกว่านั่นเองผมต้องบอกว่าถ้าคุณลงทุนใน Bitcoin นะครับผ่านไปสิบปีนะครับกับลงทุนในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งสิบปีนะครับถ้าถามเรื่องของผลตอบแทนนะผมเชื่อว่าหลายคนก็จะตอบว่า Bitcoin ให้ผลตอบแทนสูงกว่านะครับเป็นร้อยเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะแต่จะต้องลงทุนด้วยความรู้นะครับซื้อในจุดที่ถูกด้วยนะไม่ใช่ไปซื้อจุดที่มันกำลังจะลงนะเออเพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับเป็นสิ่งที่มือใหม่หลายคนอยากจะรู้มากว่าลงทุนในหุ้นดีกว่าไหมได้ผลตอบแทนสูงกว่าหรือเปล่านะครับผมต้องบอกว่าในแง่ของผลตอบแทนเนี่ยหุ้นก็จะมีในส่วนเรื่องของปันผลถูกไหม crypto ก็มีครับในส่วนเรื่องของปันผลแต่จะอยู่ในรูปแบบของการ stake เหรียญหรือเอาเหรียญไปฝากเพื่อรับปันผลเป็น reward เป็นดอกเบี้ยมานะครับส่วนหุ้นคุณซื้อหุ้นปุ๊บคุณเป็นหุ้นส่วนเนี่ยนะครับความแตกต่างก็คือคุณได้รับปันผลอาจจะปีหนึ่งสองครั้งหรือครั้งเดียวการที่คุณจะลงทุนเพื่อหวังปันผลเนี่ยหรือผลตอบแทนเนี่ยคุณต้องวิเคราะห์ในมุมของเทรดเดอร์นะครับคุณก็ต้องใช้ปัจจัยเรื่องของ Technical Analysis เข้ามาช่วยแต่ในมุมของการรับปันผลหรือถือโฮเหรียญระยะยาวเนี่ยหรือเก็บออมเนี่ยคุณก็ต้องอาศัยปัจจัยเรื่องของ Fundamental นะครับก็คือปัจจัยพื้นฐานกับปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะต้องเอามาใช้ควบคู่กันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าสไตล์การเทรดการลงทุนของแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าผลตอบแทนสองตลาดนี้อะไรดีกว่ากันนะครับผมก็ต้องตอบทุกคนตรงๆว่าตลาด crypto เนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าหลายเท่าตัว นะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนในตลาด crypto นะครับสิ่งสำคัญคุณต้องศึกษาให้เข้าใจก่อน นะก่อนที่จะมาลงทุนในตลาดนี้เพราะอะไรก็ตามที่ให้ผลตอบแทนที่สูงนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงตามมาที่สูงเช่นกัน นะครับตลาดหุ้นถ้าคุณไม่มีความรู้คุณเข้าไปลงทุน มันก็เสี่ยงสูงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสองตลาดนี้นะครับมีความแตกต่างกันในหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่ควบคุมหรือสิ่งที่จับต้องได้อ่าบางคนก็บอกเฮ้ยตลาด crypto มันจับต้องไม่ได้มันเป็นเหรียญที่อยู่ในโลกของดิจิทัลนะครับแต่หุ้นเนี่ยคุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทได้ซึ่งตลาด crypto มันก็มีส่วนนี้นะครับที่เราเรียกกันว่าการเปิด Master Node นะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์หรือเหรียญนั้นๆก็คือเหมือนกับคุณเป็นหุ้นส่วนนั่นแหละนะครับแต่มันก็จะมีอีกหลายปัจจัยนะครับว่าเฮ้ยคุณเปิด Master Node แล้วเนี่ยเหรียญหรือโปรเจกต์เนี้ยมันสามารถให้คุณเนี่ยโหวตหรือว่ามีสิทธิ์ออกเสียงหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับแต่ในส่วนของหุ้นเนี่ยถ้าคุณซื้อหุ้นบริษัทนี้ปุ๊บคุณก็จะมีสิทธิ์ออกเสียงถูกไหมหรือว่าเป็นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในบริษัทนั้นไปเลยเนี่ยอันนี้คือความแตกต่างหรือสิ่งที่จับต้องได้ในระหว่างหุ้นกับ crypto ที่มันมีไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนเนาะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเรื่องผลตอบแทนเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับต่อมาในปัจจัยในข้อที่สี่ฮะก็คือเรื่องของระดับความยากนะครับบางคนถามว่าเฮ้ยผมเป็นมือใหม่นะครับยังไม่เคยเทรดยังไม่เคยลงทุนที่ตลาดไหนเลยนะครับอยากจะไปเทรดหุ้นอยากจะไปเทรด Bitcoin อะไรยากกว่ากัน เออผมต้องบอกว่าถ้าระดับความยากเปรียบเทียบกันนะผมบอกทุกคนได้เลยว่าตลาด crypto มีความโหดมีความเทรดยากกว่ามันจะมีราคาที่สวิงขึ้นสวิงลงนะครับเพราะอะไรทำไมมันถึงได้ผันผวนขนาดนั้นเพราะตลาดหุ้น นะครับถ้าคุณปั่นหุ้นมันผิดกฎหมายฮะแต่ถ้าตลาด crypto ครับมันไม่มีคนคุมในตลาดนะฮะที่หลายคนอยากจะรู้ก็คือหุ้นหรือว่า crypto เนี่ยมันมีความยากแตกต่างกันไหมนะครับผมต้องบอกว่าตลาด crypto มีความยากมากกว่าตลาดหุ้นเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับการเปิดบัญชีนะครับการยืนยันตัวตนนะครับทุกอย่างมันอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลหรือว่าโลกออนไลน์ทั้งหมดเลยส่งเหรียญพลาดนะครับเงินก็อาจจะหายได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะครับถามว่าระดับความยากนะครับในการเทรดในการวิเคราะห์เนี่ยตลาดไหนยากกว่ากันผมต้องตอบตรงนี้อย่างตรงไปตรงมาก็คือตลาด crypto มีความยากมากกว่าตลาดหุ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะยากไม่ยากขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราศึกษามานะครับระยะเวลาแล้วก็ประสบการณ์ที่เรามีนะครับถ้าเรามีประสบการณ์มากนะครับเราก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายถูกไหมแต่ถ้าเรามีประสบการณ์น้อยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตลาด crypto มันยาก ซึ่งแน่นอนครับมือใหม่นะครับถ้าอยากจะเริ่มนะครับลองเข้ามาศึกษาในตลาด crypto ดูนะครับแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยมันยากจริงๆนะครับแต่มันก็ไม่เกินความพยายามของเราผมมั่นใจว่ามันไม่เกินความพยายามของทุกคนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าระดับความยากตลาดไหนยากกว่ากันนะครับก็ต้องตอบอย่างตรงไปตรงมาก็คือตลาด crypto ยากกว่านั่นเองต่อมาในปัจจัยในข้อที่ห้าครับบางคนก็จะถามต่อว่าเฮ้ยแล้วมูลค่าตลาดเนี่ยตลาดไหนใหญ่กว่ากันนะครับผมต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นตลาดที่เกิดขึ้นมาก่อนตลาด crypto ถูกไหมมูลค่ามันต้องสูงกว่าอยู่แล้ว นะครับตลาด crypto เนี่ยเป็นตลาดที่มูลค่าน้อยมากครับตอนนี้ก็กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เป็นตลาดที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้มากมายมหาศาลให้กับคนที่มีความรู้นะอ่าย้ำให้กับคนที่มีความรู้นะครับถึงแม้ว่า Market Cap มูลค่าตลาดทั่วโลกเนี่ยนะครับอาจจะยังสู้หุ้นไม่ได้ยังใหญ่สู้หุ้นไม่ได้นะครับแต่มูลค่าของผลตอบแทนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตลาด crypto ไม่แพ้หุ้นแน่นอน นะครับถ้าวัดจากเรื่องผลตอบแทนเนาะนะครับหรือการเติบโตของพอร์ตนะครับวัดกันที่ประเด็นมูลค่าตลาดนะครับผมต้องยกให้ตลาดหุ้นเลยว่าตลาดหุ้นเหนือกว่าตลาด crypto เยอะครับนะครับแต่ถ้าพูดในมุมของปัจจัยที่หกในมุมของการเทรดล่ะ นะครับตลาดไหนดีกว่ากันอ่าบางคนก็จะถามว่าเฮ้ยตกลงจะเทรดตลาดไหนดีนะครับรู้แล้วว่าเฮ้ยเปิดบัญชีตลาด crypto เปิดง่ายกว่าเร็วกว่าถูกไหมแล้วจะไปเทรดตลาดไหนดีล่ะถ้าอยากจะเปิดหุ้นด้วย crypto ด้วยผมแนะนำแบบนี้ครับถ้าคุณอยากจะเทรดนะครับให้ฝากเงินด้วยเงินจำนวนน้อยๆนะครับอย่าเอาเงินเข้าไปเยอะไม่ว่าจะหุ้นหรือว่า crypto นะครับไปลองตลาดก่อนว่ามันมีความผันผวนไหม ลองซื้อขายดูดิว่า indicator ใช้ยังไงวิเคราะห์ยังไงนะครับทดลองก่อนในเบื้องต้นนะครับอย่าใช้เงินเข้าไปเยอะ เนาะไม่ว่าจะตลาดไหนก็ตามนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วขึ้นชื่อว่าการลงทุนเพราะฉะนั้นถามผมนะครับว่าเฮ้ยตลาดไหนน่าเทรดมากกว่ากันผมต้องตอบว่าตลาด crypto ครับ ถามว่าทำไมตลาด crypto น่าเทรดมากกว่าหนึ่งฮะเหรียญมีให้เทรดเยอะมากนะครับสองปัจจัยที่สองก็คือตลาดไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนตลาดหุ้นนะ นะครับถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ชอบเทรดทุกวันอ่าเสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดนะครับอยากจะหาเงินรายได้ช่วงเสาร์อาทิตย์คุณเทรดในตลาด crypto ครับตอบโจทย์นะ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปเทรดหุ้นก็ได้นะครับเพราะมันจะมีช่วงระยะเวลาเปิดระยะเวลาปิดนะครับแต่ตลาด crypto เนี่ยเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไม่มีปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถทำกำไรให้คุณได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจกันเอานะครับว่าจะเทรดแบบไหนจะลงทุนแบบใดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปัจจัยในข้อที่หกทุกคนก็ต้องไปศึกษาไปเรียนรู้กันอีกทีนึงปัจจัยในข้อที่หกนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับก็คือเราจะเทรดอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีความรู้นะครับและที่สำคัญเราต้องรู้ด้วยว่าตลาดนั้นเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การเทรดของเราได้ไหมนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับชอบเทรดเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็เลือกเทรดในตลาด crypto มากกว่าตลาดหุ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนใครที่ชอบความเสี่ยงที่ระดับไม่สูงมากนะครับชอบสินทรัพย์ที่มันจับต้องได้นะฮะก็แนะนำเป็นหุ้นดีกว่านะครับแต่ใครที่ชอบความรวดเร็วความสะดวกความ ชอบเล่นด่วนนะพูดง่ายๆนะครับชื่นชอบสิ่งที่หวือหวานะครับผลตอบแทนสูงหรือว่ารวดเร็วทันใจเนี่ยนะครับตลาด crypto ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับไม่มีเพดานเรื่องของรายได้นะครับตรงเนี้ยนะครับลูกศิษย์ผมหลายคนเข้ามาเทรดนะครับสร้างรายได้กัน หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนนะครับแล้วผมก็เห็นผลลัพธ์นะครับจากการที่นำความรู้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปสอนแล้วก็ลูกศิษย์ได้นำไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับใครนะครับที่ติดปัญหาหรือว่ามีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับสามารถส่งต่อนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักได้ดูเพราะหนึ่งการแชร์ก็คือการให้อย่างหนึ่งนะครับยิ่งให้ คุณก็จะยิ่งได้รับกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนครับ ไม่มากก็น้อย แล้วมาพบกันใหม่ครับ ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคริปโตนัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ